สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้เรามาตักบาตรเทโวนะคะ อยู่ในวัดนะคะ เพราะว่านะคะ วันนี้นะคะ สามเณรบวชภาคฤดูร้อนนะคะ ก็รอนะคะ ท่านนายอำเภอนะคะ จะมาเปิดงานนะคะ วันนี้เราจะมาใส่บาตรที่นี่กันนะคะ ก็เราจะมารอใส่บาตรนะคะ ยัง ตอนนี้กำลังรอนะคะ อยู่ในระหว่างรอ เราก็
โอ้ ตอบได้ดีมาก
ญาติโยมมาเยอะมากเลยนะคะวันนี้
สุดยอด
มีแต่ใส่ชุดสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ มาเตรียมชุดไทยใส่บาตรนะคะ โอ้โห มีแต่คนสวยๆ คนสวยก็มาเยอะ
เข้าใจ
เจ้าแม่ย่าหนิงก็มานะคะ วันนี้สวย
เขาก็ต้องศึกษาเด้ ศาสนาคือ
ย่าหนิงก็สวยนะ
ศาสนาก็คือคำสอน คำสอน
รอนะคะ เราก็ต้องรอ
มาเกิดเป็นศาสนา
รอให้นะคะ นายอำเภอจะมาเปิดงาน
เข้าใจ
ตอนนี้ญาติโยมก็กำลังมาเยอะ
เพราะว่าเราต้องศึกษาอีกเยอะ
ใส่บาตรอยู่ที่วัดบ้านกกตูม
มันยังบ่ฮู้จักอยู่ ถามพระเราก็เหมือนกัน ถ้าหากไม่ไปอบรม เขาถามว่า หลวงพี่ ศาสนาคืออะไร จักขับคือกันนั่นแหละล่ะ ลองเบิ่งเสร็จแล้ว บ่ได้ไปอบรม บ่ได้ไปเรียน เขาถามหาเนี่ย มันเรียนไกลโพดนะ อันนั้นก็
จะเป็นคนสวยสวย
ศาสนาก็คือคำสอน
ใครก็นะคะ แต่งชุด
ที่มาเกิดเป็นศาสนา มันก็ได้ธรรมดาบอกแน่
งั้นเราไปดูทางโรงครัวนะคะ เขาเตรียมกับข้าวกับปลา โรงครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะจัดตกแต่งพาข้าวนะคะ สำหรับพระเณรนะคะ จัดตกแต่งพาข้าว กับข้าวกับปลามา พากันจัดฝั่งทางนี้ คนสวยๆ ก็มาจัด ก็จะมีการใส่ ข้าว สำหรับกับข้าวกับปลา
เสื้อจาน อันนี้นะเยอะ เอา
หลานก็ได้ลงมา หลานคนนี้นะคะ มาประจำนะคะเนาะ มาเป็นเด็กวัดที่นี่ประจำ
มีตักเสื้อได้ไหม
ตักเสื้อชิเลย
ตักเสื้อกระติกเลย น้ำแข็ง แล้วอยู่มาถือ ไปหาเมื่อ ดื้อ อีเบก็เลยอายเขาแล้วว่าน้อยและให้น้อยและดื้อน้อยและไอ้ผูอยู่แล้วเมื่ออยู่เฮินเฮายังมีได้เผือเห็น แล้วก็เฮาก็มีเห็นเผือผอม เนาะ
หาเมื่อแล้วค่อยก็ได้ เอาเดี๋ยวเมื่อเสียหญ้าเฮาน่ะ
แซ่บแท้ อีแม่ก็อยู่นี่แหละ สบาย ใครก็มีแต่มันมี